สวัสดีจ้า มาถ่ายรองเท้าโจรจ้ะ โจรมาขโมยของที่บ้าน ทิ้งรองเท้าไว้ให้ดูต่างหน้า ดูสิ ใส่รองเท้าสีแดงด้วย โอ้โห โจร ใส่รองเท้าสีแดง สภาพนี้เลย วิ่งไปสงสัยถอดรองเท้า โจรเข้าบ้านเมื่อคืนนี้ สี่ห้าคนเดินวนรอบร้านอาหารร้านแวน ที่เราขายของ ขโมยของ เอามากองไว้หน้าบ้าน ขโมยลูกอมกับดื่ม ดื่มสองกระป๋อง แล้วก็ลูกอม เราออกมายืนดู เห็นไฟ สงสัยจะขโมยรถด้วยแหละ สงสัยจะขโมยรถด้วย เห็นนั่ง เห็นไฟรถเปิดอยู่ เราก็รีบออกมา ตบตรงประตู มันเป็นกระจก เราตบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วิ่งกันหมดเลย สี่คนวิ่ง วิ่งไปทางตะวันออก เอารถไปซุกไว้ในป่า สักพักเสียงรถ เสียงขับรถออก รถก็จะดับ เสียงทะเลาะกัน โจรทะเลาะกัน แปลกไหม รอยเท้าโจรดูสิเนี่ย รอยเท้าโจร วิ่งเมื่อเช้านี้ ดูสิเนี่ย วิ่งตะกุยใช่ แต่ไม่ได้แจ้งความนะ เราไม่ได้แจ้งความ สงสัยจะอยากได้เบียร์ อยากได้อะไรพวกเนี้ย แต่เข้าบ้านไม่ได้ แต่งัดบ้านอยู่ แต่งัดไม่ได้ มันเป็นบ้าน มันเป็นกระจกเนาะ ก็คงไม่กล้าทุบกระจกอะไรประมาณนี้ กลัวเราได้ยิน ทั้งสองหลังเลยนะ เพราะประตูมันจะมีประตูหลังบ้าน ประตูหน้าบ้าน อ้อมไปหลังบ้านอีก ไปเปิดประตูหลังบ้าน เปิดไม่ได้ แต่ว่าเลื่อน เอามุ้งลวดอะออก แต่หน้าบ้านมุ้งลวดพังเลย ต้องทำใหม่ จริงๆนะโจรที่นี่ จริงๆเลย โอ้โห ฝากรองเท้าไว้ให้ดูต่างหน้าด้วย แต่บอกคุยกันแล้วคือไม่แจ้งความเนาะ คือเราไม่อยากมีปัญหา ไม่ขอแจ้งความ แต่อยากจะขโมยรถด้วยแหละ รถมันติดอยู่กับรถไถเนาะ รถมันติดอยู่กับรถไถ คือมันพ่วงกันอยู่ไง อันนี้รถไถ รถไถเราจะเอามาตัดหญ้า เรามาตัดหญ้าเราก็พ่วงกันอยู่ไง เราก็พ่วงรถอยู่ นี่มันก็พ่วงติดกันอยู่ ถ้าเกิดขโมยก็จะขโมยรถไถไปด้วย แล้วก็รถ ขโมยรถด้วย ข้าวของเรามาเละเขะขะไปหมดเลย รื้อค้น นี่เข้าไปนั่งในรถ เมื่อเช้านี้เข้าไปนั่งในรถ แล้วงัดประตูหน้าบ้านพังอีก <coughs> ไม่อยากถ่ายในร้านอาหาร ร้านอาหารมาเละเขะขะไปหมดเลย ความรื้อค้นของมัน ของโจรนะ ของโจร เนี่ยงัดหน้าบ้าน งัดหน้าบ้านเมื่อเช้านี้ ประตูนี่พังทำแล้ว แล้วที่เนี่ยจะขโมยทั้งรถ